กูพูดคนเดียวเหรอเมื่อกี้ไอสัตว์กูปิดไมค์ กูบอกว่านึกถึงไซเบอร์พังเลยไอเนี่ย ชุดมันอะ ตัวอะไรไม่รู้แบงค์ไม่เห็นอ๋อไอแบงค์อยู่กับมึงนี่ตัวอะไร
โยโก้โยโก้
ตัวอะไร
พี่บล็อก
ไอ้เหี้ยกูปิดมาอีกแล้ว สัตว์เอ้ย กูอยู่ขวาล่าง
โดน ขวากลาง
กูอยู่ขวาล่างนะ จะมาบอก
เข้าไปบ้านใหญ่ ไปซ้ายไปซ้ายบน
ไป เพื่อนอยู่บนกันหรือเปล่า ไม่รู้
ใช่เพื่อนอยู่บนเพน เบสเมนต์ด้วย
ต้องเสร็จไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
อยู่ไหนวะ เอาเปลี่ยนใจเลยเหรอ
ไม่มีรูนนะ ระวังด้วยโทเทมอ่ะถอนเลย
โดนไปสามไม้
กูอยู่ขวาล่างแบงค์ถ้าจะมา
ไม้โซนขวากูเล่นไปสามแผ่นนะสามไม้เลยสามตัน ตั้งแต่ขวากลาง ขวาแต่ขวาแถวขวาแต่ละกลาง
ไม่มีรูน ไม่มี perk ถ่วงเกมเลย โดนแล้ว
เครื่องตรงกลางเพื่อนได้เยอะอยู่เมื่อกี้ แต่ไม่มีเพื่อนอยู่นะ ตอนกูลากผ่าน
กูถอนเรียกมาล่าง ไม่รู้มาปะ มาอยู่กับกูบ้านเล็ก
เพื่อนอีกคนจะไปช่วยไหมนี่ ไปแล้ว
อยู่บ้านเล็กนะ
อืม killer ใช่ไหม
ใช่กับกูไม่เอาไม่เอาแล้ว กู72ไม่เอาพ้น ถอนเสาต่อลาว บ้านเล็กมีเครื่องนะบ้านใหญ่ basement มึงบอกเลยนะว่า
ไม่เอาเอาไหม
แต่แบงค์กูว่ามีโนวันอ่ะ มึงถอนไปกี่ต้นแล้ว
ถอนเลย เฟิงเขาดาบ แล้วกูเล่นอยู่ดีๆมึงวิ่งตัดทำไมเนี่ย
กูก็ยังไม่ได้หานะโทเทมอ่ะ ขออีกปั่นอีกสักเครื่องก่อน
เนี่ยกูซ้ำเครื่องเพื่อนจะเสร็จแล้ว ขวาบนก็ได้เยอะเมื่อกี้ ได้70ก่อนที่กูจะวิ่งไปช่วย
อ่ะงั้นกูทิ้งเครื่องบนเนินกูหาโทเทมแล้วนะทำไมมึงไม่หา quest มึง
เออกูหาก็ได้ไปช่วย
กูหาอยู่ เดี๋ยวกูวิ่งไปช่วยกู
กูจุกกำลังมันอยู่
วิ่งไปช่วยวิ่งไปช่วย
ไม่แกล้งน้อง
เพื่อนวิ่งไปแล้วมือ
ฝั่งนี้หายังนี่ฝั่งบ้านเล็ก
ยัง กูหาขวาอยู่ขวาล่างอ่ะ
เดี๋ยว
กูได้ยินเสียงเหมือนอยู่กูเลย อยู่กู ขวาล่างมีขวาล่างมีขาวอันนึงรอบ
รู้เรื่อง
safe zone
รู้เรื่อง เรื่องล่างกลางก็ได้เยอะแล้ว มึงเล่นไหนมึงลากไปไหน
ขวาบน ไอ้เหี้ยไปไม่ได้ว่ะแบงค์
ไม่ทันอย่างนี้ ขวาล่าง ถึงไหม safe zone safe zone
ไม่มีไม้ต่อออกมาจากแมสนั้นได้แต่ไม่มีไม้ต่อเมื่อกี้กูเกรงอยู่กูพูดไม่ได้
ใช่เพราะกูบอกว่าสามแผ่นตรงนั้นกูเล่นไปหมดแล้วไงสามฟาดไปหมดแล้ว
นี่ไม้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางโอ้ย น่าจะเยื้องซ้ายมาสักหน่อย
เคาะไปไหนเคาะไปไหน
เขาไปบ้านใหญ่
เคาะไปบ้านใหญ่
มีเพื่อนอยู่ใกล้แบงค์ปั่นเลย
ไปบ้านเล็กดีกว่าเมื่อกี้รู้สึกเครื่องได้เยอะกว่าเครื่องนี้ เวลามี quest ทำไมมันหายากจังวะ
ตามเพื่อนไปแถวซ้ายอ่ะ
เย็ดแม่เวลาไม่มี quest นี่กูหาแบบอย่างชิวอะ
แถว safe zone ขวาล่างอ่ะมี
ก่อนแล้วก่อนเลย ข้างบนกูนะว่าเพื่อนพับหมดแล้ว
ใช่
คน เพื่อนพับตรงไหนไปแล้วบ้างไม่รู้ข้างบน
ไม่เห็นแต่โซนขวามาไม่ได้ตรงซ้ายกลางเล่นไปแล้วแผ่นหนึ่งที่กูเห็น
บ้านเล็กอะ
บ้านเล็กไม่รู้
กำลังลากไปร้านบ้านเล็ก
เตียงเนาะ น่าจะยังมั้งไม่มีใครเล่นโซนล่าง
ห่วงเครื่อง ห่วงเครื่องกลาง
ห่วงเครื่องกลางแล้วเครื่องบ้านใหญ่เสร็จแล้วเหรอ
ไอ้เครื่องบ้านเล็กมีเครื่องนึงเล็ก
ใช่บ้านเล็กมีเครื่องนึง แล้วเครื่อง
หลุดนะแมวนะ
อีกเครื่องอยู่ขวาล่างเหรอ ห่วงเครื่องกลางบนแมปใช่ไหม
ใช่อีกเครื่องนึง ทางขวาทางขวามีเครื่องนึง
เอ้ยบนเนินใช่ไหม
ใช่บนเนินเครื่องนึง
อันนั้นบนเนินกูย้ำย่อยั่วไว้หน่อยนึง
มึงลงมาฮิวกูก่อนดีกว่ามั้ย
ไม่เขาอยู่กู
บ้านเล็ก
เขาอยู่กู
อ๋อรู้เรื่อง รู้เรื่องปั่นบ้านเล็กอยู่ขึ้นบ้านเล็กอยู่
เขากลับ อยู่บนเนินละ แบงค์เหมือนไปบ้านเล็กไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
อย่าไม่ทันไม่ทันไม่ทันมันออกเฟส มันออกเฟส มันออกเฟส
บล็อกไหมบล็อกฉีกไหม มาตีกู
โอ้ยเอ้ย
เอากูฮิวกับเพื่อนนะขวากลาง
เออพับแล้วบ้านเล็กอะลากเล่นขวาล่าง เออเกิดการเรียนรู้อะยึกไม้ว่ะรอบนี้
อ๋อเพื่อนจะจุก โอเคได้งั้นกูปั่น3แล้วนะ ไปเพื่อน
เล็กขวาล่างแต่โจ๊กเหี้ยอะไรมันทิ้งกูไปแล้ว
มันอยู่กับกู ห่วงเครื่อง
ให้มึงมาฮิวจะได้เล่นง่ายๆหน่อยอ่ะฮิว
อยู่บ้านใหญ่ ไม่กลับ โดนโซนเครื่องเลย
ปั่นสองไปเครื่องอื่น
อยู่กับมึงไหมเดี๋ยวมึงบอกนะ
สี่คนปั่นเครื่องไม่ได้กูละเชื่อเลย เขาไม่เอากูเลยเว้ย อยู่ขึ้นอยู่บนเนินอยู่
กูปั่นไว้70แล้ว กู regroup กันอยู่นะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยอยู่กับวีบูวีบู
ไม่เครื่อง
2411
อะไรไม่โดน
ไอ้แบงค์มึงถอนโทเทมไปกี่ต้น
ขอไปต้นเดียว
ไอ้เหี้ย
ก็กูจุกอยู่
<laughs> มึงตั้งใจจะไปจุกไอ้สัตว์มึงรู้ว่า killer ต้องโซนแถวนี้กูหาแล้วงั้นน่ะ ไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนจะปั่นปะวะ
หาเลย เครื่องกลัว50แล้ว มันต้องมากูให้ได้มันหมั่นไส้เชื่อกูดิ
เพื่อนก็วิ่งหาโทเทมว่ะแบงค์เพื่อนรู้งาน
70เครื่องกลัว
ไอ้หัวเขียวอ่ะวิบูวิบูอ่ะวิ่งหาโทเทมอยู่ รู้หาหรือเปล่านะ
กูถอนไปต้นหนึ่งเมื่อกี้ มาแล้ว โดน เอาหลงเหี้ยอะไรเนี่ย เดินหนึ่งแผลนะ
เนี่ย
ฟังเครื่องเหรอไว้ฟังเครื่อง
เป็น
ไม่ไล่ไม่ไล่กูแล้วไม่ไล่กูแล้ว
เดิน เจอน้อนแบบนี้น่าจะเอาบูนมาแกล้งให้เข็ดไอ้สัส
มัน
<laughs> ขวาบนกูถอนไปต้นนึง
90 99แล้วหาบูนนะ
หาโทเทมอยู่เหมือนกัน มึงถอนหนึ่งกูถอนหนึ่ง
กูตอนหนึ่งเป็นสอง99แล้วเครื่อง
กูหาอยู่บ้านใหญ่อะ ตอนนี้จะไปซ้ายต่อ
กุ้งกิ่งกุ้งกิ่งอยู่ตรงไหนเนาะ
มึงถอนแถวไหนไปนะแบงค์
ตอนขวาล่างไปที่มึงบอก
กูถอนขวาบน
เครื่องแล้วทึบเครื่องแล้วทึบเครื่องแล้ว
เอาแล้วอย่าเทสนะมึง
อย่างนี้ไม่มี
ซ้ายบนไม่มี
คนละแขวนเองไม่เป็นไรกูยังไม่ได้คนแขวนเดี๋ยวเทสให้
นั่นแหละ
มึงมั่นใจแล้วได้กูได้
กูไม่มั่นใจ
อ่ะงั้นกูไปเปิดประตูล่อเลยข้างล่างอ่ะ
เพื่อนถอน
เนี่ยไปเปิดแล้ว
เพื่อน
เนี่ยชุดใหม่ไปเปิดแล้ว
ถอนซ้ายกลางไปหนึ่งสาม
เปิดไหนละ ก็เห็นหน้ากูก็ไม่ไล่เลย เจอแค่รอบศาลาเล็กนี้ไปอย่าอร่อย ขวาล่าง ขวาล่างเปิดไม่ทัน
อ๋อไม่มีไม่มี
มีปะ
ไม่มีไม่มี
รู้เรื่อง
กั้นประตูหรือเปล่าทำไมรีบจังเลย
อุ้มอุ้มอุ้ม อุ้มไปไกลอุ้มไปไกล
ซ้ายล่างก็เสร็จนะ ไอ้เหี้ยเออดึงไม่ทันโดนดึงหลังแบบนั้นอ่ะ ปล่อยก่อน
ทะลุได้ไหมทะลุได้ไหม
รู้ไม่ได้
ทะลุได้มึงก็หายนี่พากูหลงอีกแล้ว
เพื่อนโดนอีกแล้ว
คิวก่อน
ไม่มีแทงหลังด้วย กลัวแต้มก่อนแล้วมึงกลัว
เล็กมาข้างหลังเล็กมาข้างหลังเล็กมาข้างหลัง
เออกูมีตายาก
ไหนอะ
อ่ะมึงจะไปแกล้งเขาอ่ะมึงดูดิมึงดูมึงแน่จริงมึงไปออกประตูนู้นดิ แน่จริงมึงไปออกประตูนู้นดิ
กูก็แบบว่าตรงนู้นไง
ไอ้เหี้ยแล้วเสือกมาตีคนมึงไม่เห็นคนวิ่งสวนไปเลยไอ้ ไม่ออกไม่ออก
ไหนไปไหนมาให้แขวนเลยมา เห็นดู
มันก็เก่งเกินจุกโจดิจุกโจไปโดดเรียกเขา อยู่ข้างหลังมึงอ่ะ จุก ไม้ไปไหนหมดอ่ะ โอ้ไม้หมดแล้วโอ้ตายแล้วถึงว่าอยู่ได้นาน
อ๋อกูเล่นรอบบันไดนั้นเอง นี่ นี่
แขน
แขวน
เออ
แขวน
เออ
เร็ว
เออ
เอาอุ้มไม่ได้อีก
แขวน
แขวน
แทงหลังงูจะแทงหลังเขาน่ะ ไอ้คนใจร้ายใจดำ
กูวนอยู่รอบบันไดนั้นน่ะศาลานั้นน่ะ โคตรจุกเด็กไอ้สัตว์
killer เป็น killer คือเสีย self อะเซอร์ยอมไม่โดนแขวน อ๋อ killer ไม่มี perk โอ้แต่แต้มเขาเยอะอยู่นะแบงค์ เขียนไงเนี่ย